สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวน Naruenil Buaming รหัสนักศึกษา 6794110013 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาออกแบบสไลด์การนำเสนอด้วยแอป Canva นะคะ เข้ามาในแอปนะคะ กดเข้าไปคำว่าดีไซน์นะคะ จากนั้นย้อนกลับนะคะ จากนั้นเลือกเทมเพลตนะคะ เลือกเทมเพลตที่เราสนใจได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเทมเพลตนี้นะคะ จากนั้นใช้ทั้งหมด 11 หน้านะคะ กดได้เลยค่ะ จากนั้นกดย้อนกลับค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ แตะคำว่าชื่อเรื่อง Presentation นะคะ และใส่หัวข้อที่เราจะจัดทำในวันนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำการออกแบบสไลด์การนำเสนอนะคะ จากนั้นเลือกฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ วันนี้เราใช้เป็นฟอนต์ไอติมนะคะ จากนั้นเลือกขนาดตัวหนังสือนะคะ เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ จากนั้นลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกนะคะ แล้วไปตรงที่คำว่าข้อความค่ะ จากนั้นเพิ่มหัวเรื่องย่อยนะคะ คลิกย้อนกลับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พิมพ์สิ่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเลือกฟอนต์ตัวหนังสือ ขนาดตัวหนังสือและสีได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นฟอนต์ไอติมเหมือนเดิมนะคะ ขนาดเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ และเลือกสีที่เราชอบได้เลยนะคะ จากนั้นใส่ชื่อเราได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกฟอนต์ตัวหนังสือเหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็นฟอนต์ IT เหมือนเดิมนะคะ เลือกขนาดที่ชอบได้เลยค่ะ เลือกสีที่ชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจัดวางให้สวยงามนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ หลังจากนี้นะคะ หน้าถัดไปนะคะ เราสามารถใส่ข้อมูลที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หรือใครต้องการเปลี่ยนหัวข้อต่างๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ หลังจากเปลี่ยนเสร็จนะคะ ก็จัดวางให้สวยงามค่ะ ใส่ข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ หน้าถัดไปก็เช่นกันนะคะ สามารถใส่ข้อมูลเนื้อหาต่างๆที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาสอนการนำเสนอแบบวิดีโอนะคะ เรากดเข้าไปตรงลูกศรข้างๆเครื่องหมายคำถามนะคะ ข้างๆด้านล่างขวามือค่ะ นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะหน้าจอนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้สไลด์การนำเสนองานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ?